เทว,วดาเข้าถือเอาพื้นที่อานอนท์ใครหนอจะสร้างเมืองในปาตาลิคามข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสุนีทะและวัสการะอัมมาตผู้ใหญ่ในมคธทรัตจะสร้างเมืองปาตาลิคามเพื่อป้องกันพวกเจ้าวัชีอานอนท์สุนีทะและวัสการะอัมมาตผู้ใหญ่ในมคธทร,รัตจะสร้างเมืองในปาตาลิคามเพื่อป้องกันพวกเจ้าวัชี ก็เปรียบเหมือนเท้าสักกะทรงปรึกษากับพวกเทวดาชั้นดาวดึงในที่นี้เราได้เห็นเทวดาเป็นอันมากนับเป็นพันๆเข้าถือเอาพื้นที่ในปาตาลิคามด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักษุของมนุษย์เทวดาผู้มีศักย์ใหญ่เข้าถือเอาพื้นที่ในส่วนใดจิตของพระราชาและราชามหาอมาต์ผู้มีศักย์ใหญ่ ก็น้อมไปเพื่อสร้างนิเวศในส่วนนั้นเทวดาชั้นกลางเข้าถือเอาพื้นที่ในส่วนใดจิตของพระราชาและราชมหาอมามย์ชั้นกลางก็น้อมไปเพื่อสร้างนิเวศในส่วนนั้นเทวดาชั้นต่ำเข้าถือเอาพื้นที่ในส่วนใดจิตของพระราชาและราชมหาอมามย์ชั้นต่ำก็น้อมไปเพื่อสร้างนิเวศในส่วนนั้นอานนท์ ที่นี้จักเป็นที่อยู่อันประเสริฐเป็นทางค้าขายเป็นนครอันเลิศชื่อว่าปาตาลีบุตรเป็นที่แก้ห่อสินค้าแต่นครปาตาลีบุตรจักมีอันตรายสามประการคือไฟน้ำหรือการยุให้แตกพวก